สอนพี่หน่อยสอนพี่หน่อยทำไงบ้าง
เวลาพี่เดาะบอลครับพี่ต้องเดาะให้โดนหลังเท้าตรงนี้ครับ
ครับ
นี่ครับพี่
ยากเหมือนกันแล้วเนี่ย แม่ โอ้คุณผู้ชมครับที่เห็นผมซ้อมหนักหน่วงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องมาเจอกับปรมาจารย์การเดาะบอลแบบพิสดารผมก็เลยจะต้องให้น้องๆเนี่ยมาเทรนผมก่อนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ไหนอ่ะ
นู่นครับพี่
พี่ ในกระจิกกระใจพี่จะไม่หยุดเดาะบอลแล้วมาคุยกับผมก่อนเหรอครับพี่
โอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม โอ้คุณผู้ชมถ้าผมไม่ทักนี่ก็คงไม่หยุดนะฮะเดาะไปฮะ3 วันติด
นี่ถ้าคุณแชมป์ไม่เข้าไปเบรกขัดจังหวะแล้วก็แหมผมว่ามีหวังโค้ชปิยะนี่ได้เดาะฟุตบอลถึงพรุ่งนี้เช้ากันละครับโอ้โห พอดูยังไงยังไงก็ไม่มีทีท่าว่าจะหล่นแต่นี่ครับแค่ท่า basic นะครับยังมีท่าขั้น advance พิสดารกว่านี้อีกเยอะครับคุณแชมป์
พี่ปิยะบอกว่ายังมียากกว่านี้ที่พี่เนี่ยสามารถทำได้ มันคืออะไรพี่
คือเอาลูกฟุตบอลเนี่ยวางไว้บนก้นขวดแก้วแล้วก็เอาปากขวดเนี่ยตั้งไว้บนศีรษะแล้วก็ทรงตัวไม่
ครับ
ให้ขวดล้มแล้วก็ไม่ให้บอลตกครับ
ตกด้วย
ครับ
เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับผมอันนี้คือแบบระดับ advance ถึง advance จริงๆถึงจะทำได้อ่ะเดี๋ยวผมจะถือให้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับพี่ปิยะครับ นิ่งมากครับคุณผู้ชมครับ นิ่งมากครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดแค่เป็นลูกบอลเนี่ยว่ายากแล้วขวดแก้วเพิ่มความยากขึ้นไปอีก ขนาดแค่บอกเอาขวดแก้ววางบนหัวแล้วเอาฟุตบอลวางบนหัวเนี่ยก็พิสดารพอแล้วนะแต่อันนี้คือพลิกซ้ายพลิกขวายืนนั่งนอน ตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วอยู่ไม่นิ่งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่ว่า บอลยังไม่ร่วงขวดยังไม่ร่วงเลยนะครับคุณผู้ชม
สมกับเป็นนักเดาะฟุตบอลร้อยลีลาท่าพิสดารจริงๆครับแหมไม่ว่าจะมีอุปสรรคแบบไหนพี่ปิยะก็สามารถเดาะได้โดยที่ฟุตบอลไม่หล่นลงพื้นยืนเดาะได้แบบนิ่งสนิทหรือไม่ว่าจะนั่งเดาะแบบซิกแซกซึ่งยากมากครับแหมเขาก็ทำได้แต่ยังครับวันนี้พี่เขามีของมาเยอะครับถ้าต่อไปนี้พี่ปิยะจะเดาะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปโอ้โหเป็นไงครับเดาะบอลแบบนี้มีใครในโลกเขาทำกันบ้างครับพี่มันสุดแสนจะยากจริงๆ
เอาละแขนมาแล้ว ต่อไปแขนขวา นี่ เอาอะไรพี่
ของเก่งครับของเก่งเพิ่มตัว
เอากางเกงพี่จะเอากางเกงอีกเหรอกางเกงอย่างยากเลยนะผมบอกเลย ใส่เสื้อว่ายากแล้วใส่กางเกงยากยิ่งกว่าเอาละตอนนี้ผมว่ายาก นี่ อ่ะเมื่อกี้ใส่ ตอนนี้ ร้อน หรือยังไงอยากจะถอด ถอดโชว์อีกทีนึงใส่แล้วก็ต้องถอดโชว์ อ่ะ นี่ต่อไปครับใส่รองเท้า รองเท้า สมาธินะครับมันต้องแยกนะครับใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บ ทานามวู้ฮู้บราโว อุซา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 มาถึงโชว์ปิดท้ายวันนี้ครับเอาล่ะที่มาตรงนี้เนี่ยคือยังไงครับ
เดาะไปแล้วก็ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆครับ
เดาะไปขึ้นบันไดไปมันไม่ได้ง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับมันอันตรายแล้วก็ยากมากคืออย่างถ้าพี่เดาะเนี่ยพี่จะเดาะชั้นหนึ่ง10
ครับ
ขั้นนะถ้า2ชั้นเนี่ยก็20
มาลุ้นกันครับว่าโชว์นี้ของพี่ปิยะเขาจะทำได้หรือไม่
เอาละครับจะเริ่มแล้วฮะ ผม2ขั้น3ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ4 5 8 9 10สายตาไม่ละจากการ เดาะบอลเลยนะฮะ8 19 20ฮะคุณผู้ชมครับ นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็ต้องมีลงฮะ ขึ้นก็ต้องมีลง หนึ่ง เอาละครับผมมาถึงชานพักแล้วครับ4 5 6 9 10ฮะโอ้โห โอ้โห แม่ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
คุณปิยะวัย 30 กว่าๆตั้งแต่วัยเด็กมาจนถึงปัจจุบันรักในการชื่นชอบเดาะฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจเรียกว่าเดาะบอลเก่งจนได้ดีกวาดรางวัลแชมป์เดาะฟุตบอลมาหลายรายการซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากการไปโชว์เดาะฟุตบอลเปิดหมวกจนมีชาวต่างชาติชื่นชอบถึงขนาดว่าจ้างให้ไปโชว์ถึงต่างประเทศครับโด่งดังไปไกลจนถึงขนาดสโมสรฟุตบอลชื่อดังของประเทศอังกฤษจ้างให้เป็นโค้ชสอนเดาะฟุตบอลซึ่งปัจจุบันพี่ปิยะเป็นโค้ชสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะอยากให้เด็กๆหันมาสนใจเล่นกีฬาซึ่งการเดาะฟุตบอลถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการเล่นฟุตบอลเพราะนอกจากจะเป็นการฝึกควบคุมทิศทางของฟุตบอลแล้วนะครับยังเป็นการฝึกสมาธิได้อย่างดีอีกด้วยครับ
แต่ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับว่าการเดาะบอลเปิดหมวกเพื่อการกุศลเนี่ย
ครับ
จะเป็นนะครับการเดาะบอลที่เปลี่ยนชีวิตของพี่ปิยะไปเลย
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับยังเป็นแชมป์เอเชียด้วย
ครับ
ยังไม่พอครับผมยังได้เป็นโค้ชผู้ฝึกสอน Academy
อาร์เซนอลครับ
อาร์เซนอลที่พรีเมียร์ลีกด้วยครับ
ครับ ครับ
มันเป็นยังไงพี่
academy ของอาร์เซนอลเนี่ยมาทัวร์ครับ
ครับ
มาสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆสิงคโปร์นะครับแล้วก็คือความโชคดีของผมในตอนนั้นก็คือว่าเขามาแวะพักที่ป่าตองก่อนคือมันจะเป็นจังหวะที่ช่วงผมไปอยู่ภูเก็ตพอดีอยู่ป่าตองพอดีครับแล้วก็เขามาแวะพักก่อนที่จะไปสิงคโปร์
ครับ ป่าตองพอดี ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ไปโชว์เปิดหมวกนี่แหละเขาก็มาเจอผมเขาเลยพาผมไปเลยครับฉุกละหุกมากอะไรประมาณนี้ครับฉุกเฉินมาก
คือเหมือนเก็บข้าวของไม่ทันคือไปสอนเลย
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
เห็นว่าพี่ปิยะเนี่ยมีเปิดสอนด้วย
ครับที่ตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา
ถามว่าคอร์สเรียนเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างนี้นะครับคือเงินเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปเป็นการกุศล
ครับเอาอุปกรณ์กีฬา ไปบริจาคด้วยโดยเฉพาะอุปกรณ์กีฬาฟุตบอล
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเปิดคลินิกสอนฟุตบอลน้องๆตามต่างจังหวัดที่ตาม ที่ธุรกันดารที่ห่างไกลความเจริญอะไรเงี้ยครับก็จะไปกับ เทพศิรินทร์
ครับ
บ่อยครับ
วันนี้ได้เห็นลีลาการเดาะฟุตบอลของพี่ปิยะว่าสุดจะทึ่งแล้วนะครับแต่ได้รู้ที่มาที่ไปได้รู้ถึงความสำคัญของการเดาะฟุตบอลและที่สำคัญที่สุดก็คือได้รู้ถึงจุดมุ่งหมายที่อยากจะให้น้องๆเยาวชนหันมาสนใจเล่นกีฬาถึงขนาดไม่มีเงินนี่ก็จะสอนให้ฟรีนะครับแถมยังเอารายได้ไปบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้า ดีเข้าไปอีกครับรายการไทยทึ่งขอเป็นกำลังใจให้ถ้ามีการแข่งขันเดาะฟุตบอลที่ไหนขอให้ได้แชมป์ทุกรายการสู้ต่อไปนะครับพี่ปิยะ
แล้วสำหรับใครคนไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนกับพี่ปิยะเนี่ยช่องทางการติดต่อครับติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างพี่
ครับก็ชื่อ Facebook เป็นภาษาไทยเลยครับ โค้ชยะสอนดอบอลครับ
โค้ชยะสอนเดาะบอล
ครับ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิยะด้วยนะครับผมที่ทำให้เราได้มาทึ่งนะครับในความสามารถของพี่นะครับว่าเฮ้ยนอกจากจะเดาะบอลเก่งแล้วยังเป็นผู้ให้กับให้ด้วย
ครับขอบคุณครับพี่แชมป์ครับ ครับ
นะครับผมและนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือนักเดาะบอลร้อยลีลาคนไทยน่าทึ่ง yeah!